สวัสดีจ้าวันนี้พี่แก้วจะพาทุกคนนะคะมาพับแว่นตาเท่ๆนะอีกรูปแบบหนึ่งนะคะนี่มีขาแว่นไว้เกี่ยวด้วยนะดู นี่นะคะ นี่เท่ไหมเท่ไหม ถ้าใครอยากทำแว่นตากันแล้วกดไลค์แล้วไปรับชมกันเลย สำหรับการทำแว่นตานะเราจะใช้กระดาษรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะใครกรอบหน้าใหญ่ก็ใช้กระดาษแผ่นใหญ่ใครกรอบหน้าเล็กก็ใช้กระดาษแผ่นเล็กนะ มาเริ่มต้นนะคะง่ายมากๆเลยให้ทุกคนนะ ม้วนปลายด้านนี้นะคะเข้า ขึ้นไปนะ แค่นั้นเองนะคะนี่ม้วนไป ใครยังไม่มีกระดาษนะกดหยุดคลิปไว้ก่อนแล้วไปหยิบกระดาษมาทำด้วยกันนะจะได้พับเป็นนะคะ เอาไปใส่เท่ๆนะโชว์เพื่อนได้เลยนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของขาแว่นนะ ได้ขาแว่นแล้วเนาะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำตัวแว่นตานะเราจะต้องใช้กรรไกรนิดนึงนะ ที่พี่แก้วใช้นะคะจะเป็นกรรไกรตาสก๊อตนะตัดตรงกลางขึ้นไปเลยนะคะ นี่นะ เห็นไหมจากนั้นพับมุมทั้งสองข้างขึ้นไป ให้ชนกับ ปลายสุดที่เราใช้กรรไกรตัดเมื่อกี้ นี่นะเห็นไหมนี่นะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ จะอยู่ในรูปแบบนี้นะนี่นะ จากนั้นนะดูดีๆนะคะพับมุมตรงนี้เข้าไป เห็นไหมคะ นี่นะ ได้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาทำขาแว่นกัน เสร็จแล้วนะคะ เราก็พับขาแว่นเข้ามาเลย ด้านที่หนึ่ง ด้านที่สอง นี่นะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็หักตรงนี้ลงมา ก็จะกลายเป็นขาแว่นไว้เกี่ยวเนาะ นี่ไง แค่นี้ก็ได้แว่นตาเท่ๆแล้วเห็นไหมคะ นี่มีขาแว่นไว้เกี่ยวด้วยนะ แล้วก็เอามาใส่ได้เลยนี่ นี่นะคะ หรือใครจะทำเป็นลายแบบนี้ก็ได้นะ ขีดแบบนี้เท่ๆนะ นี่ ด้านหลังนะคะ เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะ ตรงนี้จะรองรับกับจมูกพอดีเลยนะ โอเคเนาะ ถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็สุดท้ายอยากให้พี่แก้วพับอะไรคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ